ท่านผู้ชมครับสำหรับดีลนี้ 300,000 กว่าล้าน เคยสงสัยเหมือนผมบ้างไหมครับว่าใครเป็นคนวางแผนใครเป็นคนเริ่มต้นดีลจริงอยู่ครับว่าคุณเจริญในฐานะเจ้าของอาจจะเป็นคนที่เคาะว่าเอาหรือไม่เอา แต่ตั้งแต่สมัยที่ไป bid ครับ APB แข่งกับไฮเนเก้นผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าใครเป็นคนวางแผนดีลเหล่านี้หนอเพราะว่าถ้าเกิดว่าชนะได้หุ้นถึงแม้แพ้ก็ได้เงินครับและดีล F&N นี้ก็เช่นเดียวกันใครเป็นคนวางแผนขั้นตอนการดำเนินงานไปเจรจาต่อรองกว้านซื้อหุ้นใครที่อยู่เบื้องหลังดีลนี้เราไปติดตามกันเลยครับ
อภิมหาดีล 330,000 ล้านบาทที่เจ้าสัวเจริญ สิริวัฒนภักดี ทุ่มเทคโอเวอร์ F&N ได้พลิกทำให้กลุ่มธุรกิจของกลุ่มเจ้าสัวเจริญ เติบโตอย่างก้าวกระโดด จากมูลค่า Market Cap ที่ 4 แสนล้านบาท กลายเป็น 7 แสนล้านบาทเพียงชั่วข้ามคืน จากลักษณะที่ชอบทำการค้าตั้งแต่เด็ก เติบโตในครอบครัวที่ขายหอยทอดในย่านทรงวาด กลายมาเป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอสังหาริมทรัพย์ ที่มีธุรกิจในเครือมากมายจนนับไม่ถ้วน เป็นมหาเศรษฐีอันดับ 184 ของโลก จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์บในปี 2555 ด้วยมูลค่าทรัพย์สิน 165,000 ล้านบาท เรื่องนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่คือความเป็นนักกลยุทธ์ที่รู้จังหวะในการรุกธุรกิจในเวลาที่เหมาะสม โดยเฉพาะโมเดลการเทคโอเวอร์อย่างเบ็ดเสร็จ เพื่อกลุ่มทิศทางบริหารทั้งหมด และที่สำคัญคือการมี connection และกุนซือมืออาชีพ รวมถึงมีสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยต่อยอดให้ธุรกิจเติบโต เบื้องหลังของหลายดีลที่ผ่านมาในยุค non แอลกอฮอล์รวมทั้งดีลล่าสุด 330,000 ล้านบาทนี้ ชื่อแรกที่ในวงการธุรกิจนึกถึง คือบุญคลีปลั่งสิริ อดีตประธานกรรมการกลุ่มชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน และขุนพลที่สร้างอาณาจักรชินคอร์ปให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรให้เติบโตอย่างที่เห็นในปัจจุบัน หลังจากที่บุญคลีเดินออกจากร่มเงาของครอบครัวชินวัตรในช่วงจังหวะขาลงของทักษิณเมื่อหลายปีก่อน เขาได้รับให้เป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าสัวเจริญ ผ่านทางอัศวินเตชะเจริญวิกุล บุตรเขยคนเล็ก ที่ปัจจุบันเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน ที่เจ้าสัวเจริญเทคโอเวอร์มาเพื่อต่อยอดธุรกิจ ทั้งในส่วนของ trading อาหารเครื่องดื่มและขวดแก้ว และยังมีส่วนขยายธุรกิจในเวียดนามให้กับเบอร์ลี่ยุคเกอร์ด้วย บุญคลีมี connection ที่แข็งแรงเพราะได้ผ่านดีลประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งที่เป็นผู้บริหารชินคอร์ปที่ต้องประสานงานกับเทมาเซกในการช่วยปิดดีลการขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเซก 73,000 ล้านบาท เมื่อมานั่งเก้าอี้เป็นที่ปรึกษากลุ่มธุรกิจเจ้าสัวเจริญแล้วดีลของ F&N ก็เป็นไปตามที่เจ้าสัวเจริญต้องการได้ในที่สุด นอกจากนี้บุตรเขยอีกคนที่เป็น key man สำคัญในดีลนี้ คือโชติพัฒน์พีชานนท์ที่นำบริษัทไคเดสเพสกรุ๊ปมาเปลี่ยนเกมในการแข่งขันซื้อหุ้น APB กับไฮเนเก้นที่ถูกวางตัวให้เป็นผู้เชี่ยวชาญสายธุรกิจ บริการทางการเงิน และได้รับมอบหมายให้ดูแล TCC Capital บริหารธุรกิจอาคเนย์ประกันภัย ประกันชีวิต และอาคเนย์แคปิตอลในช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างก้าวกระโดด ขยายจากธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาอย่างเครื่องดื่มอย่างชาเขียว ด้วยการเทคโอเวอร์โออิชิจากตันภาสกรนที การเข้าสู่ธุรกิจน้ำอัดลม ภายใต้แบรนด์ S ด้วยการเทคโอเวอร์เสริมสุข ซึ่งไม่เพียงแค่ได้ธุรกิจ แต่ยังได้connection ใหม่กับสมชายบุญสุข ที่ยอมทิ้งความเป็นเจ้าของเสริมสุข ที่มีช่องทางจำหน่ายที่แข็งแรง กลายเป็นจุดเปลี่ยนของธุรกิจเครือไทยเบฟเวอเรจที่ฐาปนสิริวัฒนภักดี บุตรชายของเจ้าสัวเจริญ ดูแลอยู่ เป็นการปูทางเข้าสู่ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนอนแอลกอฮอล์ที่แข็งแรงขึ้น และในที่สุดเมื่อ F&N ตกอยู่ในมือของเจ้าสัวเจริญแล้ว อาณาจักรของครอบครัวสิริวัฒนภักดี จึงไม่ใช่แค่สยายปีกในไทยหรืออาเซียนเท่านั้น แต่ดีลนี้ปิดลงเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการบุกตลาดโลกครั้งสำคัญ ที่อาจได้เห็นอาณาจักรนี้มีมูลค่าทะลุหลักล้านล้านในอีกไม่นานนับจากนี้
และนี่ก็เป็นนะครับขุนพลตัวฉกาจครับของเครือไทยเบฟและกลุ่มของเจริญ สิริวัฒนภักดีครับ